อาจิไซซังสวนดอกไม้คาเฟ่แคมปิ้งค่ะ มีครบทุกอย่างเลย ทางเข้าทางออกจะประมาณนี้เลยจ้า
อันนี้คือร้านนะคะ เขาตกแต่งยังไม่เสร็จค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตก ฝนตกมีหมอกนะคะวันนี้
จากนั้นมาก็ได้อะ
สวยมากเลย นี่กำลังปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะกำลังเพิ่มเติมกันอยู่นะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะคือสวนดอกเก๊กฮวย ว้าว ฟูมากเลย สีเหลืองสะพรั่ง อันนี้ทานชามะนาวค่ะ นี่ ทางสวนเขาจะปล่อยน้ำมาตามร่องน้ำค่ะ ร่องน้ำลงไป ตามทางของแปลงดอกไม้